สวัสดีครับก็อยู่กับพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับวันนี้ก็อยู่กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็น้องก็น่ารักเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็มีคำถามจากทางบ้านนะครับขอเริ่มคำถามเลยแล้วกันเนาะ นะครับเดี๋ยวนะเป็นยังไงบ้างครับกับกระแสตอบรับเพลงใหม่โอ้โหยอดวิวถล่มทลายเลยปาไป4 ล้านวิวแล้วนะครับตอนนี้
ดีใจค่ะ เพราะว่าซิงเกิลที่สองนี่มาไวกว่าซิงเกิลแรกค่ะ
อ๋อมาแรงกว่าใช่ไหมครับโอ้ถือว่าแฟนเพลงให้การตอบรับดีมากๆ1วัน2ล้านวิวเลยนะครับโอ้โหตอบรับกระแสตอบรับคือดีมากๆเลยนะครับแล้วก็เล่น
แม่นค่ะ
MV เองด้วยเป็นนางเอกเองด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเก่งมากๆนะครับได้เห็นวันนั้นพี่ก็ได้ recap ไปเห็นการแสดงของอิงก็คือไปเป็นนักแสดงได้เลยนะเนี่ย <laughs> ดาราได้เลยนะครับ โอเคครับคำถามที่สองน้องอุ๋งอิงไม่ชอบนอนรีสอร์ทจริงไหมครับอันนี้คำถามจากทางบ้านนะ
แม่นค่ะแบบ เขาเคยติดดินเนาะแม่เนาะแต่แบบไปนอนในรีสอร์ทแล้วหนูแบบมันบ่คุ้นเคยนะแม่
ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นคำถามจากทางบ้านนะครับว่าน้องแบบก็เป็นชอบบรรยากาศบ้านๆนะครับแบบติดดินเนาะไม่ชอบนอนรีสอร์ทอะไรอย่างนี้นะครับก็นี่แหละคือความน่ารักของน้องนะครับเป็นคนบ้านๆติดดินนะครับอ้าวถามวันนี้ถามไม่เยอะนะรบกวนเวลานิดนึงนะครับคำถามที่3นะครับ คำถามที่3รู้สึกยังไงบ้างครับไม่ว่าจะมีดราม่าไหนก็มีคนคอยมาปกป้องเรา
ที่แรกก็แบบหนูก็ยัง เอ้ยเปิดเข้าไปเบิ่งในคอมเมนต์น่ะเห็นดราม่าหลายแรงแบบรู้สึกว่าเจ้าของก็เสียใจแรงแบบหนูบ่รู้เรื่องเป็นหยังคือดราม่าหนูหนูบ่เข้าใจแล้วเดี๋ยวนี้ก็ยังมีแบบยังมีพี่ๆพี่แล้วก็แม่นะคะก็พี่ๆในวงเพิ่นก็คอยบอกว่าเออบ่ต้องสนใจอันใดดราม่าคือตัดถิ้มเพิ่นว่าจั่งซี้แล้วหนูก็แบบ เพิ่นบอกนะคะบอกในทางที่ดีว่าอันใดบ่ควรเบิ่งอันใดควรเบิ่งเพิ่นสิบอกแนวจั่งซี้ก็หนูก็
ครับ
เริ่มปรับตัวเข้าได้แล้วค่ะครับ
ครับก็ถือว่ามีกุญซือที่ดีนะครับมีพี่ๆแม่ๆที่คอยให้คำปรึกษานะเพราะว่าเราก็ยังเด็กแล้วก็ได้คนที่ดูแลดีก็ทุกอย่างก็จะดีไปหมดก็อย่างที่บอกแหละดราม่าคือของหวานดราม่าคู่กับคนดังนะครับ <laughs> ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ขอให้น้องอิงผ่านไปได้นะแค่ดราม่าแต่ว่าคนรักเราเนี่ยเกือบทั้งประเทศแล้วนะตอนนี้นะครับโอเคนะครับคำถามต่อไปนะครับเดี๋ยวนะครับ ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ <laughs> โอเคนะครับอ่ะ น้องอุงอิงชอบกินข้าวกับอะไรครับทำไมเสียงดีขนาดนี้
ธรรมชาติด้วยค่ะ กินได้เบิดซุอย่างค่ะบ่ว่าแต่ตำบักหุ่ง
<laughs> ใช่ไหมครับ ปนแจวได้เบิร์ดมันบอโอเคครับ
แม่นค่ะ
ชอบอะไรเป็นพิเศษไหมแบบ ทางบ้านอยากรู้นะว่าทานอะไรแบบประจำเลย ตำบักฮวงปนแจวอย่างสีอีหลามากอีหยังสินะครับ
ส่วนมากว่าจะถ้าแม่นทางบ้าน ถ้าแม่นตามงานนี่ล่ะสิกินแต่ก๋วยเตี๋ยว <laughs> แต่ถ้าแบบตามบ้านแม่นบ่สิเป็นพวกลาบก้อย
โอ้โห อ๋อ
เอ้จั่งซี้
ทุกคนฟังไว้นะครับอยากเสียงดีเหมือนน้องอุ๋งอิงต้องทานก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ลาบก้อยนะครับถึงจะเสียงดีเนาะถึงจะเสียงดีเหมือนน้องอุ๋งอิงนะครับแล้วก็จดไว้แล้วก็ฟังไว้นะครับทางบ้านนะครับอ่ะคำถามต่อไปนะครับน้องอุ๋งอิงชอบสีอะไรเป็นพิเศษ
ส่วนตัวหนูหนูสิมักสีแดงกับสีเหลืองค่ะ เพราะว่ามัน
สีแดงกับสีเหลือง
มันเฮ็ดให้เราสง่าจั่งซี้
อ๋อทำให้สง่าเนาะทำให้แบบมีออร่ามากยิ่งขึ้นนะครับโอเคนะครับสุดท้ายแล้ววันนี้รบกวนน้องอิงแค่นี้พอนะครับอ่ะ อวยช่องพี่อุ้มหน่อยอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับ
ข่าวกระแสดังๆเปรี้ยงๆนะคะเด
ครับขอบคุณนะครับ
้อมียอดวิวหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับออักษรย่ออเหมือนกันเลยเนาะอุงอิงกับอุ้มอิ่มนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณอุงอิงก็มาสัมภาษณ์แค่นี้รบกวนเวลาแค่นี้เดี๋ยวน้องจะได้ไปทำงานต่อนะครับขอให้ดังๆเปรี้ยงๆนะครับคือคนเนี่ยมาติดตามในช่องพี่เนี่ยFC ของน้องอิงเนี่ยเกือบครึ่งช่องแล้วครับตอนนี้ <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับแล้วก็ดีใจแทนน้องด้วยที่ปังๆนะครับขอให้ดังๆปังๆนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้